ครับกึ๋มSeka สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สุขุมสุขคนครับผมครับ ครับวันนี้ผมบ่ได้เข้าสวนครับมื้อนี้นะครับยังบ่เข้าเพราะว่า ยังบ่ค่ำครับ มื้อนี้ก็สิมา เอ่อสิพาพี่น้องมารับชมนะครับการตุ้มขวัญว่าซั่น ตุ้มขวัญน้องสาว สิไปเรียนหนังสือ อยู่กรุงเทพครับพี่น้องจบมหก เนี่ยจบมหกเรียนปริญญาครับ ก็จะมีประเพณีการตุ้มขวัญ เดี๋ยวพี่น้องนี่เดี๋ยวสิ นี่ครับผม หาผ้าขาวผ้าน้ำเตรียมผ้าขาวครับ หาไอ้น้องมาผูกแขนตุ้มขวัญว่าซั่น <laughs> ครับเมนูก็จะมี เอ่อ ลาบครับพี่น้องลาบนะครับลาบสุก เมนูก็จะมีลาบสุกนะครับ นี่มื้อนี้ ผูกแขนตุ้มขวัญให้น้องสาวเพิ่นจะไปเรียนหนังสือนะครับจะมีผัก แล้วก็จะมี ออมหวายครับ นี่ครับผู้เฒ่าผู้โอกันมา <laughs> แม่อุ้ย <laughs> ผู้เฒ่า เป็นแม่ครัว นี่แหละครับตุ้มขวัญ ให้ให้ผู้นี่แหละผูกแขนตุ้มขวัญ ไปเรียนหนังสือแล้วครับเรียนจักปีไหม
สี่ปี
เรียนสี่ปี
กินน้ำโคก
น้องสาวครับพี่น้องนี่น้องสาว นี่มาเบิ่งมีอย่างแน่
เข้ามาวันนี้เข้ามาไผ่จะเข้ามา
มีมี
เข้านี่
มันไผมาแล้วเดี๋ยวนี้คนมามา
ไม่มาค่ะพ่อเขาจะเบิด พ่อออกไปตั้งน้ำให้งัว
ใจเย็นๆอุ้ย
โอ้ท่าของ
เออ
พ่อมันเอา
เออ
ถ้าพ่อมันก็ท่าตักแล้ว
ค่ะ
ก็จะมีผ้าเข่าอันนี้ผ้าหยังอุ้ย อันนี้เอาไว้ให้หยังตัวนี้
ไว้ซื้อพูดซื้อไก่
เอา เอาก็ซื้อเครื่องนี่แหละไว้เนาะ
ไว้ใส่เครื่องนี่แหละหาหมูอ่อนนั่นอันนี้ให้
ใส่เครื่อง อืม อันนี้ได้สั่นเอิ้นหยัง
ไว้คันหา
ไอ้
ขันห้า
ขันห้าอะไรนี่
อืมมีขนมนำ
เอาก็
มันมีมะกล้วยใส่ขนม
โอ้
บ้านผูกแขนเขาขนมกับไข่กับข้าวใส่มือ
อืมยามผูกแขนนั่น
อืม
ตุ้มขวัญติแล้วก็ปอกไข่บ่อุ้ยได้ปอกบ่
บัดแล้วแล้วก็ปอกเบิ้งแล้วไข่
เออ
ออกแล้ว
มันจะค้ำคูณซำใด
คำพูดซำใดติ <laughs> สิคำคูณซำใด
กัดคำคูณยูจบมหกให้แล้วก็ได้
เออเรียนให้มันจบปริญญาตรีครับพี่น้อง
มันเรียนจบ
เรียนสาขาวิชาหยัง
เจ้าเป็นนายเป็น
การบัญชี
การบัญชี
ครูเป็นคันเป็นอย่างก็เป็นแหละ
โอ้ยไม่ใช่ การจัดการสมัยใหม่
มันจบปานนั้น
การจัดการสมัยใหม่
การบริหาร
มันจะเรียนเก่งฮะ
การบริหาร
บริหารจัดการสมัยใหม่
นี่ตื่นเต้นน้องเพิ่นก็ได้
อันนั้น
ลืม
มันจะไปน้ำรถตัวนี้
สายเรียน
รถตู้
อ๋อมันตู้จะไปส่งอ่ะ
หมูรถตู้หมูค่อย
จะเดินทางมื้ออื่นครับ เดินทางมื้ออื่น
มื้อวันเสาร์
ตอนนี้ก็ถ่า
แปะถ่ายไว้
อันนี้อุ้ยตุ๊บ คุณปุ้ยคุณนี่นอกนอกไปถ่ายเอา
ถ่ายรูปเด้อถ่ายรูปไว้
โอ้ยเบิ่งมานั่งมานั่งมอง มานั่งมองไอ้มองบ่มีแสงเลยยาย
น้องหมูใหญ่กว่าหมู
ครับตอนนี้ก็
เข้ามาดูหำ
คนก็เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาคนในครอบครัวเฮานี่แหละครับพี่น้องหาคนในครอบครัวญาตินี่แหละนะครับมาผูกแขน ตุ้มขวัญนะครับเป็น อ่า
กินอย่างนี้
วัฒนธรรมทาง
โอ้ย
อีสานครับ
กันนั่งอยู่ซื่อๆเนาะ
อืมเป็นประเพณีแบบแต่เก่าแต่แก่แต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดมานะครับ เออ
เอาขวดน้ำมานะแม่ซื้อขวดน้ำมีขวดน้ำบ่ น้ำบ่มีได้อยู่นี่หั่น
คือยามเฮาสิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอ่า ไปเรียนหนังสือ สิไปนอกไปนาหรือว่ากลับมาสิไปทหารทหารอิหยังซี้นะครับก็จะมีการผูกแขน
ขวดนี่หั่น
เอ่อผูกแขนตุ้มขวัญนะครับพี่น้องเอาขวัญ
หาผัวฝรั่งมาส่ง
อืม ทางภาคอีสานก็จะเฮ็ดแบบนี้ครับ ผูกแขนตุ้มขวัญนะครับ นี่ แล้วก็จะเป็นเฒ่าพ่อครับ เฒ่าแม่เราเปิดร้านลาบพี่น้องมาอุดหนุนได้ครับร้านลาบอยู่ทางพี่ละหมู่สิบสามเนี่ยกุดสิมทางกุดสิมเหนือพี่นะครับ
เปิดร้านลาบใหม่เลยค่ะ
นี่
ไอ้นั่นมาข่าว YouTube มันอันเยี่ยมเลย
มา
เอาเสือดังนี่น่ะรอไปเลย
มาเร็วมาเข้า youtube
ที่จริงใครก็ลงเด้
อีมอน มอนออกแม่มึงหันบ่แม่นแขกรับเชิญ
เหมือนนั่งอยู่ก็เป็นอ้ายใหญ่หมูครับ
ยายนี่ก็
คนเป็นเด็กน้อย
ไปเก็บอย่างซอยมือนะนะครับ
เด็กเล็กดีใจ
นี่เด้สัตว์มึงเข้ามาหยังนี่
ออกไปแม่ออกไปแม่
เอาไปเอาไปไปไปนอกกันเร็วไปขาวไปโอ้ยครับ
อ้าวแล้วฉันจะทำอะไร
ทำอะไรกันเด็กๆเนี่ย
ก็บอกตำรวจ
มันจะหนองน้ำน้ำมันมาแล้ว
ครับ
ไม้เอาเป็นเครื่องซักเลย
จับแม่ไม้มึงพออวยไปหยัง
อันดับแรกก็จับผ้าเข่าครับพี่น้องนะครับ
อุ้ยไปนั่งกันข้างอุ้ยหัน
นี่ตุ้มขวัญเป็นการตุ้มขวัญ
ผูกแขนให้ลูกให้หลาน
เมียไปร่ำไปเรียน เอาเอาไข่อันกล้วยกับว่ามันจะอันเนาะ
ไป
จะไข่กับขนมตุ้มพวกก้อน
ไปชุดเล็ก
ให้ผู้เฒ่าผู้เฒ่าผูกก่อนพี่น้องให้ผู้เฒ่าผูกก่อนนะครับ
จะเบิ่งอ่ะ
ผู้เฒ่า
เอาไปนั่งนั่งเฮียกันดิเอา
จับผ้าเข่าสุคนแล้วกันให้ผู้เฒ่าผูกแขนก่อน โอ้ใบม่วงเนี่ยฮะเนาะ
ไปไป
เจ้าเป็นนายเด้อเรียนจบเด้อเกเรไปก็เจ้าเงินไม่ค่อยมาเด้อเดี๋ยวเบาเด้อ
บ่ได้ครูว่า
ให้เหลือให้ทำงานทำการ
ไม่ฟังสาธิ
เรียน
ให้ได้จบได้เรียนเป็นเจ้าคนนายคนตัว
ใบพัน
อุ้ยว่าดังๆอุ้ย
เทใบเขียวทิ่มเลยนะ
วองไปวองไป
อ้าวคือบ่มีใบแดงใบเขียวซะเด้อ
ไรบ่มีครับบ่มี
ได้ดีก็เฮ็ดเอาอยากได้ซัวก็เฮ็ดเอา
อยู่นำใจเจ้าของไม่หรอก
ใจกูมาหยังให้ทางใจเจ้าของ
กูมาเรียนมันบอก
กูมาเลาะอีก
เอาอุ้ย
นั่นแหละจ้า
มาเรียนบ่แม่นว่าไปเอาหัวเด้อ
เอาโลด
เอาหัวใหญ่มาพูดก่อนให้พ่อพ่อแม่พูด
กระเซ้าเนี่ยให้เอาเอาบ่มีเงินหลาย
กูเองบ่มีเจ้าบ้านเนี่ย
กูให้มึงมีได้บ้านมึงไปกับเราได้
ผูกได้
โอ้โห
อันกูส่งมันไปเรียนเด้อนี่สี่พันเลย เงินนึกเล็กได้นี่
โอ้ยประตู
นี่เนาะ ก็แค่ห้าแสน
ตำรวจจะมา
ร่าไอ้โก้แห่งที่ไฮไลท์บาท
สี่พันบุนะสองเศร้าเห็นนะอุ้ย
เซ็นไว้เลยเซ็นไว้
นี่เอาไว้หนึ่งครั้ง
ไว้จานไว้เอาไว้
เอาไว้ถึงหนึ่ง
แล้วผูกแขนใช่ไหม
ใส่ไปอุ้ย ไงขึ้นมาก็คือพอไอ้
โจมเอามาแต่แม่
อันเดียยังเป็น
โจมเอาแต่แม่ลูกก็ได้
ไปร่ำไปเรียนกับตั้งมุกตั้งใจบ่มักพ่อแม่หักสุดแดงแข้งสุดไข่นี่บ่ให้ไปมาทางใด
ไปไปทางไหนเลย
พ่อผู้เขาแบบนี้
เรียนมันสูงสูง สูงไว้มันลงน้ำ
ไปอัน ไปนำหมู่เอ็ดคือหมู่
นั่งลง
เฮ็ดหยังเอ็ดทางที่ซัว แม่เหรอแม่อุ้ย
ยังกับเรียนรถเนาะ
เอาดีไปอวยไปหาแม่ป้า
นะ
วันนี้เราจะไปประเทศ
เสียได้
ทำไมเครื่องมันนี่เนี่ย
หาเงินหาคำไม่ได้ให้ไปหาผัวให้หาเรียน ไอ้น้องเพื่อนหา
มานี่
บ่ไป
เราบีบแต่
เดี๋ยวค่อยเอาเลขบัญชีลง
ไปเซ็น
โอ้ยไม่ต้องเลขบัญชีค่ะยังบ่ไปมื้ออื่นจะมาจ่ายเลยค่ะ
อายใหญ่ครับ
ยังไม่ได้
อันนี้อายใหญ่ครับพี่น้อง
ไปตั้ง
จ้างจ้างไปเรียนเลย
อายผมแล้วก็ผมครับบัดนี้เออสิเป็น
ในกูเส้นให้ได้เงิน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ให้ไอ้ใส่แน่เป็น
ให้อยู่ดีมีแฮง นอนพ่อคือนอนแม่ ยินบอก
ไอ้คือน้องไอ้ฮอนน้อง
มาบัดนี้
แม่ โอ้กูมาเรียน
โอ้คุณแม่นี่อยู่แล้วนะผูกแขนเส้นบ่ผูกเส้นนะกูนะบ่
โอ้ยให้กว่านี้ดีกว่าเขา ไปโชคไปมาเด้อเรียนให้มันจบ
เรียนให้มันจบ
ด้วยแบบนี้ ได้เฮ็ดงานดีๆเรียน
ตั้งมุกตั้งใจเลย
มาบัดนี้มา
เอทุกตัวเอทุกตัว เอทุกตัว
นะเด้
มันต้องพูด
นี่ก็
ต้องให้
สิบแปดมงกุฎเยอะ
ตั้งรถ
เขา
อันนี้มันเห็นแล้วมันอยากไปใกล้เลย
เจ้ามาโอ้
ไปซ้ายมันนี่
ตุ้มซาน
ไปเด้ไปแล้วไปแล้ว
พ่อกับแม่ไปเรียนหนังสือ ให้ได้หนังสือให้ได้แนวอื่น ตั้งใจเรียนเรียนมันจบ เอาใบปริญญามาฝากพ่อฝากแม่ทางบ้าน เออแล้วก็ได้งานดีๆเนี่ย ไป นะครับผูกแขนผูกแขน <laughs> ซุมื้อนี้ผูกแขน
ตั้งใจเรียนเด้อ
ใส่ระบบโอน
หมู่ก็อย่าเฮ็ดคือหมู่หมู่พาเสีย
สแกนจ่ายได้บ่
สแกนใจ
ตั้งใจเอา
ผูกแขนสแกนใจ
คนติด คิว อาร์ code ไว้นะ
เออ เออ นี่ครับพี่น้อง
ขอคนละร้อยละร้อยหลายคนจะได้หลายร้อยเลยนะ
บ่ได้สัมผัสบรรยากาศไว้นี่มาโดนแล้วครับพี่น้องนะครับโดนแล้วนะครับ เออ เพราะว่า ผมเองก็ไปอยู่กับแฟนกันหลายปีนะครับ สิไปสิมากับบ่ได้ สัมผัสกับบรรยากาศ นะครับ ไปทางหน้าอย่าลืมผู้อยู่ทางหลัง เออได้ไปแล้ว
ดีเลยอย่าลืมตีนะ
ไปเรียนอยู่ใส่ก่อน กรุงเทพ ยังมันไปไกลนี่หัน
เขาสิเปลี่ยนสีเธอเบิ่งเด้อ เป็นกิ้งก่า
เข้มกว่าเก่าบ่
เขาสิไปเรียนกรุงเทพ
ไปรับไปเรียนกันแหละ
นี่แม่แม่อุ้ยครับยาย
เอาพัดลมที่บ่เปิดให้ฮ้อน
อ่ะผูกแล้วสุกคนแล้วครับพี่น้องนะครับบาดก็กินข้าวกินน้ำกันแล้วบัดนี้ ยังบ่เบิดบ่
เอาอยู่บอกผูกโซสามร้อย เส้นห้าร้อยเอาเส้นโซเส้นดีกว่า
ผูกแขน
จำนวนตัวเลขมันต่างกัน เราก็ต้องเอา
เอากินข้าววันนี้ตั้งนะกินข้าวกันมือกิน
ไหม
น้ำเดือดร้อน
เด้อบ่เลยมาแล้ว
แกงเลย เออมันไม่ยังกระยาเราปลูกรถปลูกไก่ปลูกแกง
พ่อมึงพาเส้น
ไม่กระจายไม่เส้นก็โดนดอก
ตุ้มขวัญแล้วก็ หาพระเข้ากินข้าวแล้วพี่น้องบัดนี้นะครับกินข้าวกินน้ำนะครับ เออบ่มีเหล้าครับ
เราเบิ่งคนตานะ
งานผมบ่มีเหล้าเด้อนะครับบ่มี บ่มีผู้กินเหล้า
มันสวยก็ได้ไหมมันจะ
ไม่มีแอลกอฮอล์ครับบ้านนี้
โอ้เนสนา
บ้านนี้ปลอดแอลกอฮอล์ครับ
เออหลานเขาใหญ่เบิดทุกคนแล้ว เปิดได้ยังบ่เด้อ
ตะกี้นี่ ก็สุดยอดแหละครับ
แต่กินมาปัน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีใครกินเหล้าแล้วครับอยู่เฮือน เดี๋ยวเรามาดูเมนูของเรา
มาเอาได้กินลูก
นี่ครับพี่น้อง อาหารอีสาน อ้อม แกงไหวใส่ปลาข้อใหญ่
ใส่เฮ็ดกระตัน
นี่นะครับ จึ๊บ
ไม่ยังอ่ะ มาพริกสดยังอยู่ โอ้ยผูกแขนหลานสาว
นี่ แม่เราขายลาบ เป็นร้านลาบ บรรยากาศร้านครับ หม่ำก็มี เอ๊หาพระเขาแล้วครับพี่น้อง นะครับเมนูมีสองสองอย่างนะครับ
เข้ามาน้าหู
อันนั้นก็อาครับน้องพอผู้ที่เราปลูกทุเรียนแหละพี่น้องนะครับ ปลูกทุเรียน ผู้เสียไล่ๆนะครับ อาครับ
สภาพจะมีด อาเยดอกเนี่ยแค่ที่มัน
ครับอาครับ น้องพอครับคุณ
สองร้อยเอามาสองล้าน
เป็นไง
ได้หลายบาท
เอาให้เอาให้หลานให้สี่ร้อย
ให้เรียน
เฮ้ยมาสองล้านไปซื้อสวนทุเรียนมา ทำไม
มาไหนมันใส่
สองร้อยเดี๋ยวมาสองล้านแล้ววะ
มากินข้าวนับข้าวนะกินข้าว
กินข้าวอ่ะ
ปลาอันเกียงไว้ใส่ปลาคนไง ปลาดอก
เมื่อนี้เป็นฝนลิ้นๆพี่น้องนะครับเป็นฝนลิ้น
สองสามมื้อ
แปลเฮ็ดก็ได้กัน
เอา แก้วมาเลยสั่นแก้ว
มีคนอ่ะ
ผู้จักไปผู้นะมันบ่มีผู้ฮู้จักทาง
อันผู้ห้างมันบอกเออก็อยากไป
พ่อบอกฉันอยู่บ้านบ้านนอนเดี๋ยวฉันค่อยบอกไปค่อยบอกไปล่ะ ไปเราไปหาเขาอีเมลนะเขาพาไปบ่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 ค่อยเมื่อย
ค่อยอยากไป ซื้อกินแล้วซื้อแล้วโลละหกร้อยซื้อโลครึ่งมื้อนั้น กินว่าสั่น
ค่อยซื้อแล้ว
กินข้าว
หาร้อย ไปโรงเรียน
ๆครับพี่น้องผูกแขนแล้วก็กินข้าวกินน้ำกันครับบาดนี้นะครับ
ในชีวิตจริง
ข้าวกินน้ำกันนะครับ
ในชีวิตจริงก็มีได้เหรอ
เป็นวิถีประเพณีนะครับพี่น้องสืบทอดมาตั้งแต่นะครับ คุณละ
หน้าตาใหญ่เนาะ
ปูสังกะสายาสังกะสีนะครับ ตุ้มขวัญ
เนี่ยมา เนี่ยมาไปซื้อบ่กินเหรอ ก็บ่กินเนื้ออ่อน
นี่มีแกงไว้ใส่ปลาคอ
กินกินกิน
แกงไว้ใส่ปลาคอใหญ่ เอาลาบเนื้อเอาไปทั้งคุณเลยนี่
แล้วจะเล่นในโทรศัพท์
ไป
กินเลยแม่เอาไข่
พักคือไปจุ่มแจงเดียวคือมาพี่จักอันนะ
ต้องเป็นข้าว
ไข่มาบุก แกงมัน
แกงจับประตู
นี่ครับพี่น้องก็จะเป็นไข่ขวัญนะครับ อืมไข่ขวัญที่เขาเจ้าเอาผูกผูกแขนใส่พวกเขานี่ครับ
ให้คนนั้นต้มเอง
หึ
ให้เจ้าของเขาต้มเอง
ให้ให้เจ้าของเขาต้มเอง
แม่น
คนใหญ่ได้
ผู้ที่จะไปนะต้มนี่ครับ
วันนี้ไงผู้ที่สิไปกิน
จะให้ผู้ที่จะไปเรียนหรือว่าผู้ที่ไปเฮ็ดงานเนี่ยกินครับพี่น้องกินไข่เนี่ยเพื่อหยังเอา
เอากระควันมันอยู่ในนี้
โอ้ขวัญ
ควันไปต้นเนาะ
ขวัญมันอยู่ในนี่ติอืมให้เอาขวัญไปนำประมาณนี้ครับพี่น้อง
ให้ควรอยู่กับเนื้อ
อืม
เบิ่งเบิ่งปลาหมึกอีหยังมาอยู่ในอันนี้
เดี๋ยวถามแม่อุ้ยก่อน
อยู่ในทะเล
อุ้ยมันเป็นจังไดนี่ขวัญนี่งามบ่นี่จังซี่เบิ่งดูงางามบ่ให้ผู้เฒ่าเบิ่งหึ
มันบ่ไปไหนมึงลุกลงโม่งลงก็
เอายำก่อนจังว่าบ่ไปไส
เอ๊ะมันกินได้ไหม
มากินไหม
มากินได้ไหมไหม
มีแล้วเนาะอุ้ยเนาะเอาหม่องสร้างพระราชฟังนี่รถเนาะ
บ่เป็นหยังมันหรอ
ลงค่ะสามต้นว่ามันอยู่หม่องเป็นหม่องเลยเนี่ย
เบากลับกันที่ค่อยเบาบางอย่างนะสร้างกันละวันนี้เราเบากินไหนเราเบากลับคำเดียวว่าว่าสร้างพลังฟัง
สามค
สามค
ำสร้างพระราชฟัง
ทะละทะละ
ยำเข้าไป
เออปอกเขาก็ปอกว่านี้เราเบากลับนะเบากลับ
ำนี่กินขวัญครับวันนี้
เราเบากลับเนี่ยเบาบางอย่างนะอุ้ยเที่ยง
โอ้ฟังพระราชอันสร้างบ่คือแนวว่าแค่ไปกินน้ำ
อาสาระกินนี่ก็เอาไว้ซ้ำนี่ครับพี่น้องกินข้าวกินน้ำก่อนนะครับ
ไม่สู้สองนิ้วมิจฉาชีพจะเอาลายนิ้วมือไปสแกน
มากินข้าวด้วยครับกินข้าวน้ำกันนะครับยามมื้อแลงนะครับผูกแขนตุ้มขวัญให้น้องสาวนะครับ
เฮ็ดแบบนี้
จะไปเรียนหนังสือกรุงเทพมหานครครับ
อาวันใจ
เป็นวิถีวัฒนธรรมนะครับอืมประเพณีทางภาคอีสานนี่แหละนะครับผูกแขนตุ้มขวัญที่ไปเหตุการณ์เหตุงานนะครับอืม
นี่มานั่ง
จะต้องผูกแขนนะครับ
แม่นี่ละต้มมันซื้อ
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผู้ไปนะครับเอาไว้สำนีก่อน สวัสดีครับผม
เบา